สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ วันนี้นะคะนิวก็มาออกรอบเล่นกอล์ฟนะคะที่สนามบางพระพัทยานะคะ สนามกอล์ฟแห่งนี้นะคะก็จะมีลิงนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมก๊วน เดี๋ยวลองดูนะคะ ที่สนามแห่งนี้นะคะ ลิงเนี่ยเป็นสัตว์สงวนนะคะ ไม่สามารถที่จะขับไล่หรือว่าทำร้ายได้นะคะ แต่ ทางสนามกอล์ฟนี่ก็ได้มี คำเตือนนะคะว่าห้ามอยู่ใกล้ลิงนะคะ แล้วก็ห้ามให้อาหารลิงนะคะ สนามกอล์ฟบางพระ ชลบุรีนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย อากาศที่สนามกอล์ฟบางพระอากาศที่นี่วันนี้ร้อนมากเพื่อนอากาศร้อน แต่ก็มีลมนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าร้อนมาก ร้อนมีลม ก็พอเล่นได้นะคะ แต่กรีนกรีนเร็วมากกรีนดีมาก วันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกรอบเล่นกอล์ฟที่สนุกนะคะ แต่วงสวิงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราแวะพักผ่อนที่ชายหาดแล้วนะคะ นิวและคุณสามีเราก็ไปทานอาหารเย็นนะคะ ที่ตำบลนาเกลือนะคะ เป็นร้านอาหารของชาวเยอรมันที่มีขึ้นชื่อในแถบนั้นนะคะ นิวจำชื่อร้านไม่ได้ แต่ดูในปกเมนูได้นะเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นนะคะ นิวและสามีเราก็แวะไปดื่มกาแฟช่วงหัวค่ำนะคะ กาแฟแล้วก็ทานชีสเค้กนะคะ อีกหนึ่ง ร้านกาแฟนะคะ อยู่ติดชายหาด ซึ่งมีชีสเค้กที่อร่อยมากๆนะคะ ถ้ามีโอกาสไปพัทยาต้องแวะไปทานกาแฟแล้วก็ชีสเค้กที่ร้านนี้นะคะ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับนิวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจของกันและกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ